สวัสดีครับ ในวันนี้เราก็จะมาดูความหมายต่อจากคราวที่แล้วใน อี พี หนึ่ง นะครับ ที่เป็นไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ครู วันนี้เราจะต่อกันด้วยไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่เทียนสว่างนะครับ เป็นเรื่องของความหวัง ความหรูหรา การมีรสนิยม การเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่น แล้วก็เป็นเรื่องของ การต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มาดูความหมายของไพ่ใบที่สาม ไพ่ชุดไหว้พระ เป็นการแสดงออกของความศรัทธา ความสงบ ความมีสติ มีสมาธิ แต่ถ้าจะถามเรื่องสุขภาพแล้วก็มีสุขภาพที่จะเป็นปัญหาที่เท้านะครับ ไพ่ใบที่สี่เป็นผู้หญิงท้อง ผู้หญิงท้องก็เป็นเรื่องของ การมีความกังวล มีความอ่อนไหว มีความกลัว เป็นเรื่องของความหวังและก็การทนุถนอม ถ้าถามเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องของช่องท้องหรือมีเลือดตกยางออก ไพ่ใบที่ห้า ครอบครัวมีสุขนะครับ เป็นความกลมเกลียว ผาสุก ความอบอุ่น ความรักใคร่กันในครอบครัว มีเงิน มีทรัพย์ที่จะดูแลครอบครัวเป็นหลัก ถ้าถามเรื่องสุขภาพ ปวดแขนปวดไหล่ ต่อไปครับ ไพ่ใบที่หก ลูกงอนแม่ เป็นเรื่องของความรัก แต่ก็มีอารมณ์ของความงอนงอนขี้งอนกันอยู่นะฮะ แบบเด็กๆมีอารมณ์อ่อนไหว ถ้าถามเรื่องงานก็เป็นงานที่ละเอียดละออต้องดูแลกันเป็นพิเศษ ถ้าเรื่องสุขภาพก็อาจจะมีปัญหาที่ไหล่ที่แขนนะครับ ต่อไปเป็นไพ่ ใบที่เจ็ดนะครับ น้องขี่หลัง เป็นเรื่องของความรับผิดชอบที่ทิ้งไม่ได้ ต้อง ช่วยคน และก็ต้องทำอะไรอย่างเปิดเผยด้วย ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็มีการอบอุ้มทนุถนอมกัน ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพอาจจะมีปัญหาที่คอหรือที่เอว ถัดไปนะครับ ไพ่ใบที่แปด เด็กสามคนขี่จักรยาน ก็เป็นเรื่องที่อย่าทำเล่นๆ เป็นเรื่องของความเหนื่อย มีคนถ่วง มีเพื่อนถ่วงนะครับ เราจะเป็นเรื่องของ รักสามเศร้าก็ได้ แม้กระทั่งรวมถึงการรักเพศเดียวกันก็ได้เช่นกัน ถัดไปนะครับ เป็นไพ่ใบที่เก้า ถูกดึงเสื้อ ก็หมายถึงเรื่องของการหนีปัญหา ทำยังไม่สำเร็จ ยังไม่เสร็จสิ้น ต้องหันกลับมาแก้กัน อาจจะหมายถึงเรื่องของ ความรักที่ตีจากไปก็ได้ ใบที่สิบแล้วครับ เด็กนั่งเหงา มีแมวดำอยู่ข้างๆด้วยแมวดำนี่ก็เป็นข่าวร้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องของความซึมเศร้า เป็นความว้าเหวความโดดเดี่ยวเป็นความเหงาความเจ็บใจ นะครับอาจจะเป็นโรคไมเกรนหรือมือเท้ากระดูกก็ได้นะครับ ถ้าเรื่องงานก็ ตกงานไม่มีเส้นไม่มีสายรวมทั้งอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วน ต่อไปไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะครับจับมือตกลงกันแม้แต่ดันมีไม้อะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง ก็หมายถึงต่อหน้าลับหลังนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ถึงต่อหน้าแสดงความร่วมมือกันแต่ก็ให้ระวังการหักหลังหรือการพูดไม่จริง รวมทั้งการทำงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับ ถ้าถามเรื่องสุขภาพก็อาจจะมีเจ็บขาเรื่องของกระดูกสันหลัง ถึงไพ่ใบที่สิบสองครับ ใบไพ่ที่สิบสองนี้เป็นเรื่องของถึงทางแยกแล้ว ก็ต้องมีทางเลือกและจะไปทางไหนดีนะครับถ้าถามเรื่องความรักเรื่องงานก็จะต้องมีตัวเลือก ถ้าเป็นเรื่องเงินก็อาจจะยังไม่มั่นคงถ้าเรื่องสุขภาพก็ระวังหลัง สมองหรือว่าอาจจะหมายถึงอุบัติเหตุที่เป็นช่วงหัวก็ได้ ในการนี้ก็ให้เอามีดโกนร่มไม้เท้า ใส่ในถังสังฆทานนะครับสังฆทานยาถวายพระไปเลย ไพ่ใบที่สิบสามครูสอนหนังสือนะครับสอนกันในห้องเรียนก็เป็นเรื่องของการให้ เป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นอยากค้นหาเป็นความเสียสละเป็นการผสมผสาน เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าถามเรื่องโอกาสจากอะไรต่างๆก็มีโอกาสได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งมีเรื่องของการระวังคนจ้องมอง เป็นรักต่างวัยก็ได้นะครับเป็นเงินที่หมุนเวียนขึ้นมารวมทั้งมีเรื่องของความ ข้องใจสงสัย ถัดไปไพ่ใบที่สิบสี่สอนกีตาร์นะครับก็เป็นเรื่องของความเป็นผู้ให้มีความเมตตากรุณาแต่ก็ มีเรื่องของอารมณ์ไม่ค่อยดีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับในการเรียนรู้ในการสอนนี้ มีงอนงอนกันอยู่สนใจเขาเขามีสนใจเราครับถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะหมายถึงว่ายังไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่ ไพ่ใบที่สิบห้าครับเรือกระดาษนะครับเรือกระดาษนี้ก็เป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นความสบายใจ แต่ว่าเรือกระดาษเนี่ย มันลอยอยู่ไม่นานจะทำอะไรก็ต้องรีบเร่งนะครับ แต่ก็อาจจะหมายถึงรักแรกรุ่นด้วยเช่นกันนะ ส่วนแมวขาวนั้นก็เป็นนัยยะที่ดีดีกว่าเมื่อตะกี้เนาะที่เด็กซึมเศร้ามีแมวดำนั่งอยู่ คนไทยเราไม่ค่อยชอบแมวดำเท่าไหร่นะฮะ ใบที่สิบหกยื่นหมูยื่นแมวเป็นการแสดงออกทางความรู้สึกความคิดอารมณ์ที่อยากได้สงสัยลังเลและก็มีเล่ห์เหลี่ยมด้วยนะครับไม่ได้แบบซึ่งหน้าก็ไม่เป็นไรเราไม่รอคิวและเรารัดคิวไปเลยนะครับนั่นก็หมายถึงอาจจะมีการต่อรอง เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆในทาง เฉพาะพิเศษขึ้นมา ใบที่สิบเจ็ดเป็น หมอตรวจโรคนะครับหมอตรวจโรคนี่ก็เป็นเรื่องของ ความไม่สบายใจบางอย่างที่แอบแฝงอยู่นะครับไปหาหมอ เป็นโรคที่นึกไม่ถึง เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ ถ้าถามเรื่องการงานก็อาจจะหมายถึงเป็นงานที่ดีเป็นงานเฉพาะทางแต่ถ้าถามเรื่องความรักอาจจะหมายถึงเป็นเรื่องของ แอบรักเขาอยู่ก็ได้ ถัดไปแล้วใบที่ สิบแปดนะครับใบที่สิบแปดเป็นยื่นดอกกุหลาบให้ นี่ก็เลยวาเลนไทน์มาแล้ว เมษาแล้วตอนนี้ ปีนี้ก็โควิดมาสาดน้ำไม่ได้เนาะ จะมีใครเอากุหลาบมาให้บ้างไหมเนี่ย ยื่นกุหลาบมาให้ก็หมายถึงเป็นเรื่องของการมอบความรักให้แต่กันนะครับเป็นการแสดงออกให้รู้ ให้อยากรับรักรับตอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรก็หมายถึงอาจจะมีคนพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ เป็นหุ้นส่วนหรือร่วมลงทุนไปกับคุณนะครับ ถัดไปรักคุด ก็มีคู่อยู่แล้วเศร้าเลย ก็เป็นเรื่องของอกหักนะครับรักสีม่วงไปแล้ว ถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะคิดมากนะครับยังสมัครงานไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพมีความเครียดปวดหัวไมเกรน ถัดไปแล้วครับใบที่ยี่สิบแล้วเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะครับ ถ้าถามเรื่องงานก็หมายถึงมีความร่วมมือกันหลายคน ถ้าถามเรื่องของเงินมีสภาวะหมุนเวียนดีมีคนช่วยถ้าเป็นเรื่องความรัก แอบรักรักสามเศร้ารักคนมีเจ้าของหรือว่าจะเป็นรักร่วมเพศก็ได้ นี่ก็ยาวมาถึงยี่สิบใบแล้วใน อี พี นี้เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันคราวหน้าที่ อี พี หน้านะครับขอครูบาอาจารย์รักษาให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจและพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ